รักกันเกินคู่นี้ มันใส่อีก ดูเขาฟินดูเขาฟิน ดูเขาเล่นกัน พ่อลูกๆเขา ดูหางเขาสิแสดงว่ามีความสุขชอบ ฟิน อุ้ยอุ้ย
Mhm. Ich glaube, hier hat sie immer noch ihre Zecke.
ชอบมาก เอ้ย
Ich glaube, ich bin nicht sicher. Aber wenn sie streicheln, spürt man irgendwas Dickes.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สบายเกิน
Bald gibt es besseres Wetter. Dann kannst du wieder spielen und dann zeigst du dich wieder die ganze Nacht nicht, ne? Dann verkalfakterst du wieder im Freitag, Samstag.
Hoffentlich geht nicht mehr raus.
Heute wahrscheinlich nicht mehr.
ไปเที่ยวมาเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ กลับมาตัวเปียกใช่ ตีนเนี่ยไม่ต้องห่วง <laughs> อย่างสกปรก เล่นดินเดินเล่นดิน Total falsch
Hm.
gedrückt.
Man muss so halt zwei Videos draus machen.
Ja, muss zweimal. ฟินอย่าบอกใครใช่ เขาชอบ ตอนแรกก็พวกเราก็อยู่ใน ห้องรับแขกดูทีวี แล้วพี่ก็เห็นว่าเขาเข้านอนแล้วเนาะเราก็เลย ปล่อยให้เขานอนไปเราก็นั่งดูทีวีกัน เขาเดินออกไป ตามเลย ตามคือเรียกมาว่า ให้มาดูหน่อย พอเรามาเขาก็ เข้ามานอนบนเก้าอี้ทำงานเลย แล้วก็ ให้มาเล่นด้วย ทำท่า อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ตอนแรกนั่งนะบนเก้าอี้เนี้ย นั่งทำท่าโพส แต่พอเราทำท่าจะถ่ายคลิปเท่านั้นแหละ ล้มลงแผลแบบที่เห็นเนี่ย ยังมีคนมาเล่นด้วยมาอะไร กล่อมนอน นอนหลับเฉยเลย ไม่รู้หลับหรือเปล่านะถ้าเราออกไปเนี่ยก็คงจะไปกับเราด้วยฮะ ก็เท่าที่สังเกต หลังจากที่พวกเรากลับมาจากเที่ยวเนาะเขาก็จะตามแจเลยนะ แล้วก็ ออกไปบ้างเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วก็รีบกลับมาบ้าน ก็วันที่2ที่เรากลับมาก็เอาหนูมาให้ตัวหนึ่งมาวางไว้ที่หน้าประตูตัวอย่างใหญ่ เอามาให้ เป็น รางวัลเนาะเป็นของขวัญเป็นการขอบคุณใจขอบคุณที่เรากับพวกเรากลับมา จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวตั้ง2 อาทิตย์ ชอบ ฟินเขา ทั้งคนทั้งแมวหลับกันไปแล้วเราอะ Schläft sie?
Jenny ist nur streicheln. Guck, ihr Schwanz kann, das ist nicht schlafen, das ist du da tanzen.
Ja. คน รักแมวนะ
Ah, es regnet immer noch stark. Hör mal.
เอ้ย
Ja doch.
Doch, ein bisschen.
Oh, das ist nicht ein bisschen, das ist schon stark, wenn das so laut ist.
นี่เขาเรียกว่าคนรักแมวนี่รักจริงๆ นั่งเฝ้าแมวได้ทั้งวัน แมวนี่ก็แสนที่จะเชื่อง บอกง่าย บอกให้อยู่ก็อยู่ ส่วนใหญ่นะ บอกให้นอนก็นอน ถ้าเขาไม่นอนเนี่ยเราอุ้มเขาไปไว้บนที่นอนเนี่ยเขานอน มีน้อยที่แบบจะลุกขึ้นมา ส่วนใหญ่ถ้าเอาเข้าไป วางบนที่นอนเขาก็จะนอนอยู่นั่นแหละ ดูหางเขาก่อน ตานี่หลับนะ แต่ว่าหางนี่ กระดิกตลอดนั่น ก็หางยาวเป็นแมว ที่หางยาว เดี๋ยว รู้ด้วยนะว่าเรานินทาเรื่องหางก็
Schau mal, hier ist auch ein bisschen weißes Fell, siehst du das?
Haare verloren oder?
Nee, hier hat sie ein bisschen weiß.
เฮ้ย Schau mal, was ist da in ihrem Bauch? Ein Insekt, oder? Da, ihr Bauch, eine schwarze Punkte.
Nein, vielleicht nicht. Meinst du Rücken oder Bauch?
เฮ้ย ดูก็นอนดู เอ๊ะ คนกล่อมนอนไปซะแล้ว ทำไงจะนอนได้ ดูทำหน้าดู ให้นอนแบบหมดเรี่ยวหมดแรง เฮ้ย ลืมตามาดูอีกต่างหาก เอ้ย ใครร้องเพลง เสียงแปลกๆเนาะ ดูหูดิ นี่ หน้าเปลี่ยนเลยเวลานอนท่านี้ นะ ดีแล้วที่ไม่นอนแลบลิ้น จมูกแดงแดงไม่สบายหรือเปล่า บอกว่าแมวนี่ให้ดูที่จมูกสุขภาพดีหรือไม่ดี ถ้าจมูกชื้นตลอดเวลาเนี่ยแสดงว่าเขาแข็งแรง ถ้าจมูกแห้งนี่ก็ไม่ค่อยดี เราก็จะเช็คเขาด้วยกันเอามือไปแตะที่ปลายจมูกแหละ เราดูว่าเขาดีหรือไม่ดี หลับเหมือนเด็กเลย ดูดิ เหมือนเบบีเลย หนูเป็นเบบีใช่ไหม นั่น มีการหลีตามองอีก ดูหางดู หางตกแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว หางตกซะแล้ว น่ารักจัง ดูทำเสียงดู อ้อนนะ เนี่ย ไปแล้วนะ ไม่กวนแล้ว นอนหลับซะ หลับแล้ว หลับจริงป่ะ หลับไม่จริงเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม ยกหางสูงสูง ไม่จริง ไม่หลับ ไม่หลับ ไม่หลับนั่น มี อะไรอะ มีเห็บ มีอะไรมาหรือเปล่า คันเลย ดูหางก็ดู ละเมอไหมนั่นน่ะ ทำปากจุ๊บจุ๊บจับจับจิบจิบ ละเมอเด้ ทีนี้หลับจริง อ้าวไม่จริงอีก หลับซะ ไม่กลัวละ ไม่กลัวละ หางตกแสดงว่า เผลอหลับไปใช่ไหม ไปละ มันหลับนะ